สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพียงสวัสดี เอฟ ซี หลาอุ้งสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้เข้ามาเอาความเคลื่อนไหวของอีหลาอุ๋งอิ๋งเฮาครับ หลังจากน้องไป พักอยู่บ้าน แต่มื้อนี้วันวันที่ผมอัดคลิปนี่คือวันที่ วันที่สิบหกนะครับเนาะวันที่สิบหกน้องจะเดินทางเข้าโดม แต่ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นแล้วมันอึ้งก็คือ อุ๋งอิ๋งหนึ่งรับสายา นอนยังได้เงินหมื่น ตื่นก็ได้เงินแสนพี่น้อง ตื่นขึ้นมานอนก็ได้รับมาไล่เลยครับ มาไล่สองหมื่น รับมาไล่สองหมื่นอันนี้คือออกสื่อนะครับพี่น้อง อันที่บ่ออกสื่ออีก ก็หลายสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่น้องเป็นคนที่ คล้ายๆก็จะบอกว่า รับได้เงินหมื่นตื่นขึ้นมาก็ได้เงินแสนพี่น้องสำหรับอุ๋งอิ๋งเพราะว่า แต่ละคลิปแต่ละเห็นมีแต่มาไล่มาหาน้องอยู่บ้านอยู่บ้านน้องก็ได้มาไล่ ออกงานน้องก็ได้มาไล่ นี่แหละครับคือความ หลักความเป็นดูของแฟนเพลง เอฟ ซี ทั้งหลายครับที่ ให้ความเป็นดูกับอีหลาอุ๋งอิ๋งเฮาแต่อีหลาอุ๋งอิ๋งเฮาก็คือหนึ่ง น้องเฮ็ดโตดีครับน้องเฮ็ดโตดี น้องให้เกียรติ เอฟ ซี น้องให้เกียรติทุกคนและ ให้เคารพ เอฟ ซี ที่สุดอุ๋งอิ๋งคือให้ความสำคัญของ เอฟ ซี ที่สุด น้องก็เลยได้ใจ เอฟ ซี ไปคล้องครับ เอฟ ซี ทุกคนก็เต็มที่กับน้อง หลายๆเทื่อน้องก็เฮ็ดโตคือเก่าเด้อพี่น้องสำหรับอุ๋งอิ๋ง น้องก็ สิเฮ็ดโตเก่าหลายคนก็ เห็นว่าน้องก็ปฏิบัติตัวแบบเดิมๆแบบที่ว่า เฮ็ดหยังเองอ่ะพี่น้องสำหรับอุ๋งอิ๋งเฮ็ดหยังเองเซตของภาพที่ บางคลิปเราจะเห็นอุ๋งอิ๋ง ซักเสื้อผ้าเองซักเกิบเอง แล้วก็เซตของเข้าบ้านเองพี่น้อง นี่แหละครับความน่ารักของอุ๋งอิ๋งที่ น้องสามารถซอยเหลือตัวเองก่อนก่อนจะผู้อื่นซอย น้องเป็นระดับซุปเปอร์สตาร์ครับน้องจะบ่เฮ็ดเองก็ได้หรือ น้องจะจ้างผู้ใดเฮ็ดก็ได้แต่น้องเลือกที่จะเฮ็ดเอง น้องเลือกที่จะทำเองเพราะว่าหนึ่ง ของที่เองซอยแม่หน่อยมันก็สอนแบบว่า ตัวใดซอยได้ซอยตัวเองได้ก็ซอยก่อนอีแล้วเฮ็ดบ่ได้ค่อยว่ากันนี่ครับคือความสอนของแม่หน่อย ที่สอนลูกได้ ดีมากๆแม่หน่อย สอนลูกได้ดีมากๆสอนลูกให้พึ่งตัวเองสอนลูกให้ หูคุณค่ากับเงินสอนลูกให้ให้เกียรติคนอื่น ถึงเฮาจะดังแล้ว ก็อย่าลืมที่มาของเจ้าของ นี่ครับ ผมมักชอบแม่อ่อนหน่อยแนวนี้เพิ่นเป็นคนที่ เฮามาจากไสเฮาก็อยู่จั่งซั้นพี่น้อง ถึงเฮาจะมีมีหน่อยมีหลายหรือมีหลายกว่าเก่าเฮาก็อยู่คือเก่าเฮาก็กินน้ำพริกปลาทูน้ำพริกผักสวนครัวคือเก่า มีบ้างครับมีบ้างเฮาจะกินให้มันฮู้จะกินไข่ เค เอฟ ซี กินให้นี่ว่า มีบ้างครับ มีบางที่เฮากินเอ้ยอยากกินนั่นพี่พิซซ่ากินหยังเพื่อกินให้กินเป็นรสชาติ กินเพื่อให้ฮู้ว่าของบ่ตัวเฮาจังซี่ครับ กะอุ๋งอิ๋งก็นี่ครับเป็นคนที่น่ารักน้องคนก็ฮักน้องหลาย ครับคลิปนี้กับบ่มีหยังหลายพี่น้องก็ ฝากช่องบ้านนอกออนชอนนะครับเด้อกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ จะมีข่าว มาให้พี่น้องสนำเสนอเรื่องดีๆของอีหลาเองเรื่อง ดีๆของ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาให้น้องฟังว่า มุมใดที่เพิ่นบ่เสนอมุมใดที่เสนอแล้วเฮาก็สิพยายามรวบรวมมาให้พี่น้อง ฟังกับฝากช่องบ้านนอกออนชอนนะครับเด้ออาจจะว่าบ่ม่วนอาจจะว่าบ่เก่งคือเพิ่นก็จะฝึกไปเรื่อยๆฝากเป็นกำลังใจในการ เบิ่งคลิปนำแน่ครับกดที่ไลค์กดไลค์นำแน่ครับแล้วก็ วันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนนี่ครับยี่สิบเอ็ดกันยายนวันเปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับอย่าลืมนะครับเด้อ ผู้ใดไปได้ก็ไปผู้ใดไปบ่ได้เข้ากลุ่มปิดทักไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ หรือ ผู้ใดติดตามบอสโจอยู่ก็ทักหาเราเลยว่าขอซื้อบัตรครับ แอดก็จะซื้อกันครับเดี๋ยว สักสองสามมื้อพุ่นล่ะค่อยได้ซื้อเพราะว่า บ่ว่าหยังเพราะว่าก็จะซื้อคือเก่าล่ะพี่น้อง แอดบ่ได้ไปก็จะไปเบิ่งในกลุ่มปิดเอาครับ กะคลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้องฝากช่องบ้านนอกออนชอนนะครับอย่าลืมเข้ากลุ่มปิดครับวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้ เปิดวงสาวน้อยคือเก่าพี่น้องเลยคลิปนี้สวัสดีครับ